ว.400 เป็นชื่อเรียกรหัสของวิทยุสื่อสารที่มักได้ยินบ่อยครั้งในช่วงฤดูกาลไฟป่า เพราะหากได้รับแจ้งว่ามีว.400 เกิดขึ้น นั่นหมายถึงไฟป่าได้เริ่มขึ้นแล้ว สำหรับอุทยานแห่งชาติตาดโตน การเกิดว.400 เป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยกว่าเรื่องอื่น เพราะหน้าที่และภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า คือการปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่ให้ถูกทำลาย หากพบว่าเกิดว.400 ขึ้นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดโตน ชุดดับไฟที่มีหน้าที่รับผิดชอบหลัก คือชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าพญากระรอกดำ 1 และ 2 จะต้องเข้าพื้นที่เพื่อดับไฟป่าในทันที หากยังไม่สามารถควบคุมไฟได้ จะมีการร้องขอชุดสนับสนุนให้ตามเข้าไปสมทบ ภารกิจแต่ละวันของชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าพญากระรอกดำทั้งสองทีม คือการลาดตระเวนตรวจหาไฟป่า เพื่อให้เจอกับจุดเกิดเหตุไฟป่าให้เร็วที่สุด และเข้าควบคุมสถานการณ์ให้ได้ทันที จึงจะลดความสูญเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาและอุปสรรคของการดับไฟ ก็คือสภาพพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวย เช่นบริเวณหน้าผาที่มีความลาดชัน ทำให้ชุดดับไฟป่าเข้าถึงพื้นที่ได้ยาก เช่นเดียวกับกระแสลมที่พัดอย่างรุนแรง ก็อาจจะทำให้เปลวไฟโหมแรงได้มากขึ้น ส่งผลให้ไฟขยายวงกว้างได้อีกเท่าตัว ดังนั้น การที่จะทำให้รัศมีของไฟแคบลง ต้องอาศัยอุปกรณ์ในการช่วยเป่าใบไม้หรือเชื้อเพลิง ให้ออกจากกองไฟที่กำลังลุกไหม้ อย่างไรก็ตาม หากเกิดไฟป่าหลายจุดในเวลาเดียวกัน อุปกรณ์และบุคลากรที่ไม่เพียงพอ ก็ล้วนเป็นปัญหาและอุปสรรคที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้อากาศที่ร้อนจัดอาจทำให้ร่างกายของเจ้าหน้าที่ที่ดับไฟเกิดภาวะน็อก เพราะร่างกายขาดน้ำรุนแรง ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการดับไฟ คือประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่เองที่ผ่านการดับไฟ จนรู้จักพฤติกรรมของไฟเป็นอย่างดี หากแต่ฝีเท้ายังรู้พลาด ความพลาดพลั้งย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ การมีคู่ต่อสู้เป็นเปลวเพลิงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะไฟคือธรรมชาติ มนุษย์จะสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ก็เพียงครั้งคราวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ไฟป่าเป็นสิ่งที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ จึงต้องสยบด้วยมนุษย์ผู้มีหน้าที่พิทักษ์ทรัพยากร ลักลอบเผาป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ ต้องระวังโทษจำคุกสูงสุด 20 ปี ปรับสูงสุด 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ